โอเค เช้านี้ขอมาชวนคุยแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่าความสงสารต้องประมาณไหน นะครับ แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ก็มาจากเรื่องสองเรื่อง เรื่องแรกก็หนัง เรื่อง Thunderbolt เพิ่งไปดูมา ไม่นานนี้นะครับ หนังเพิ่งเข้าแนะนำเลยบอกเลยว่า อยากให้ไปดูกัน ถ้าคุณชอบแอคชั่น comedy สนุกสนุก รับรองว่าโอเคแน่นอน แต่ว่าสิ่งที่มันได้กลับมามันก็คือความซาบซึ้ง ใจ หนังชีวิต ไม่น่าเชื่อว่าแอคชั่น comedy แล้วมีดราม่าด้วย นะฮะแล้วประเด็นในเรื่องนี้จะไม่ spoil แล้วกันนะ มันเกิดจากความสงสารผมถึง มาคิดว่าเอ๊ะความสงสารของคนเราเนี่ยมันต้องประมาณไหนเหรอ มันถึงทำความเข้าใจได้กับ อีกคนหนึ่งหรือในสถานการณ์อีกเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราสงสารได้ มากพอ ผมคิดว่าเราอาจจะให้อภัยเป็นหรือให้อภัยได้ดีมากๆ อันนั้นคือเรื่องแรกคือเรื่องหนัง เรื่องที่สองต่อมาคือเรื่องการเมือง เรียกว่าเป็นการเมืองเลยแล้วกัน เป็นเรื่องรัฐสภาขออนุญาตพูดแล้วกัน บังเอิญมีอาชีพที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับความวุ่นวาย ความดราม่าช่วงนี้คืออาคารรัฐสภาที่ ไม่ว่าจะมีประวัติ มาอันยาวนานนะครับ แล้วก็เพิ่งมารู้ไม่นานนี้ว่าเป็นรัฐสภา ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก หมายถึงพื้นที่ ฝ่ายนิติบัญญัตินะ ไม่ได้ฝ่ายราชการ เพราะถ้าฝ่ายราชการเห็นก็บอกว่าเพนตากอนใหญ่กว่า แต่จะใหญ่ก็เรื่องนึงจากความเป็นมา คงจะไม่ได้พูดเท้าความว่าทำไมรัฐสภาไทยจะต้องมาสร้างที่ใหม่ แล้วใหญ่ขนาดนี้อลังการยังไง แต่เคยเล่าถึงที่มาของงานออกแบบของที่นี่ว่ากว่าเขาจะได้มาเป็นอาคารนี้ก็มีผ่านการ เลือกคัดสรรแข่งประกวด แล้วคนที่ได้ก็ได้ติดตามอาจารย์เขา ไม่ได้พูดชื่อนะขออภัย ว่าเขามีคอนเซ็ปต์ยังไงในการเข้ามาแข่งขันประกวดจนได้ แล้วก็สร้างจนเสร็จ แต่หลังจากนั้นก็ดราม่ารัวๆ ไม่ว่าจะเป็นงบที่สูง ไม่ว่าจะเป็นซ่อมตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นความไม่เข้าใจในงานสถาปัตย์ว่าเอ๊ะทำไมนู่นนี่นั่น แล้วล่าสุดมันก็มีประเด็นร้อนขึ้นมาก็คือว่า ต้องมีงบซ่อม และไอ้งบซ่อมที่ว่าจะว่าสื่อสารกันมายังไง หรือจะเขียนกันมายังไงก็แล้วแต่ ก็ภาพรวมคือการบ่นกลด่าตลอดเวลา เอ๊ะทำไมต้องทำนั่น สร้างต้องแพงแล้วทำไมต้องซ่อมอีกนู่นนี่นั่น แล้วระหว่างนั้นเนี่ยคนที่เกี่ยวข้องโดยตรง ไม่ว่าจะเป็น คนออกแบบคนก่อสร้าง หรือคนที่รับผิดชอบงานนี้หรือดูแลงานนี้อยู่เนี่ยผมเข้าใจว่านะไม่ได้ออกมาพูดโต้ตอบอะไรเลย แล้วก็รับฟังมีแต่การโดนด่า แล้ววันหนึ่งผู้ออกแบบนะครับก็ออกมาพูดบ้าง อธิบายถึงแนวความคิดอธิบายถึง หลายๆจุดที่ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันมีทำไมมีแล้วใช้งานไม่ได้อะไรยังไง นะครับแต่ก่อนหน้านี้ล่ะเคยคิดถึงคนที่เขาอยู่บ้านฟังโซเชียลด่า เขียนคีย์บอร์ดใส่ลงไปว่ามันมีความรู้สึกยังไงรวมทั้งเห็นมีกรรมาธิการนะฮะ ตั้งกรรมาธิการมาคุยเรื่องนี้แล้วประธานเนี่ยก็เป็น รุ่นใหม่ไฟแรง ที่ในพรรคการเมืองที่ผมชอบไม่เอ่ยนามแล้ว นะผมอยากจะให้คุยกันอย่างสร้างสรรค์พูดกันอย่าง เขาเรียกว่าอริยะคือทำความเข้าใจว่า ปัญหามันเกิดคนที่ สร้างมันเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ตั้งใจให้เกิดปัญหา แต่มันเกิดขึ้นมาเราควรจะร่วมกันแก้ไข มากกว่าไปไซโคมากกว่าไปด่ามากกว่าไปประชดประชันกัน อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้อยาก ให้เด็กรุ่นใหม่หรือคนในรุ่นไหนก็แล้วแต่ เวลามีประชุมที่เราเรียกว่า กรรมาธิการหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้ดูฟังแล้วดูดี มานั่งด่ากันมานั่งกระทบกระเทียบกันอยากให้ปราณีแล้วก็ตามหัวข้อเลยสงสารกันให้มากขึ้นทำความเข้าใจเห็นอกเห็นใจ ให้อภัยแล้วก็สงสารกันว่าเขาพลาดไปเขา ทำอย่างนั้นเขาคิดอย่างนั้นเพราะอาจจะประสบการณ์น้อยหรืออะไรก็แล้วแต่อยากให้มองในมุมนั้นผมเชื่อว่าการสงสารคือจุดเริ่มต้นคือก้าวแรกที่ดี ไม่ว่ากับสงสารในสังคมและจะดีมากถ้าสงสารตัวเองเป็นว่าเฮ้ยเราเหนื่อยมามากเราสู้เราทนนะสงสารตัวเองให้อภัยตัวเองแล้วก็ไปถึงคนข้างๆด้วยที่อยู่กับเราที่ เหนื่อยที่ทุกข์ที่ยากหรือจะสุขกับเรามีความเข้าใจผิดกันก็ขอให้สงสารกัน ทุกคน ไปถึงสังคมด้วย ผมคิดว่าเราก็น่าจะ ใจเบาขึ้นประมาณนี้ที่อยากจะ ชวนคุยนะครับ